วันนี้นะคะครูปัทพามาชมนี่เลยค่ะ เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า บันไดเศรษฐีค่ะนี่ค่ะ บันไดเศรษฐีนะคะ จะเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนบันไดเนาะแต่ว่าบางทีเขาก็เรียกว่าตีนตะขาบนะคะ อันนี้รกมากแล้วนะคะ มีต้นไม้อื่นเนี่ย ขึ้นด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็ ให้มันรักษาความชุ่มชื้นนะคะนี่ค่ะ นะคะ มีต้นหญ้าใบหญ้าอะไรเนี่ยค่ะ ถ้าอยู่เดี่ยวๆมันก็คงจะเหงานะ <laughs> อันนี้นะคะก็บอกว่าสรรพคุณนะคะเป็นยาด้วยนะคะ อันนี้เป็นยาด้วยค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราโดนตะขาบกัดหรืออะไรเนี่ยค่ะ ก็จะใช้นะคะ อันนี้หักมานะคะ แล้วก็เอายางมันเนี่ยค่ะมาทาเนาะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราก็ยังไม่เคยลองนะคะ สรรพคุณมีแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือชื่อมันเป็นมงคลมากเลยนะคะ ก็ชื่อบันไดเศรษฐีค่ะ ค่ะ บันไดเศรษฐีเนาะก็ปลูกง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่เราหักนะคะ แล้วก็ปักกิ่งปักลงไปในดินนะคะ มันก็จะ ขึ้นง่ายเลยนะคะเนี่ยครูปัดก็มีอยู่หลายกิ่งนะคะ แต่วันนี้เนี่ยค่ะมีอยู่กี่กิ่งเนี่ยโอ้เป็น10เลยนะคะ เป็น10เลยเนี่ยค่ะ ก็จะวันหลังก็จะขยายพันธุ์นะคะ คิดว่าจะขยาย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะแบ่งปันนะคะครูปัดก็ยินดีนะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะไม่อยากให้มันจะสูญหายไปเนาะ นี่ค่ะ บันไดเศรษฐีนะคะ หรือว่าต้นตีนตะขาบนะคะ รักษาพวกเวลาตะขาบกับ พวกเนี่ยค่ะ พวกสัตว์มีพิษต่างๆนะคะ มาตัดกัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เราก็ต้องเอาเนี่ยค่ะยางมันเนาะ มาทานะคะ ในบริเวณที่โดนกัดนะคะ แล้วก็จะได้ลดการปวดแสบปวดร้อนของพิษ ต่างๆได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครูปัทนะคะ สวน๙ตามพ่อbyครูปัทนะคะ นี่ค่ะในช่อง YouTube นะคะ ก็เรวดีอรุณรัตน์นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันหลังจะมาขยายพันธุ์นะคะเนี่ยจะขยายพันธุ์เลยนะคะเนี่ยค่ะ โอเค ฝากกดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ